เรื่องเล่าหลอน อย่าฟังคนเดียว ในเรื่อง ผีเจ้าที่บ้านห้วยผาสางในคืนนี้ ก่อนจะไปรับฟัง ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคุณคิดว่าผีเจ้าที่เป็นแค่ผีที่คอยดูแลบ้าน ดูแลไร่นาแล้วใจดี ขอให้ลืมภาพแบบนั้นไปให้หมด เพราะผีเจ้าที่บางตนไม่ชอบให้ใครรบกวน ไม่ชอบให้ใครลบหลู่และไม่ปล่อยให้ใครกลับออกไปง่ายๆ บ้านกลางป่ากับเสียงเตือนที่ไม่มีใครฟัง หมู่บ้านห้วยผาสาง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนอยู่ในหุบเขาลึก คนในหมู่บ้านนี้อาศัยอยู่ด้วยการทำไร่ทำนา และเชื่อในผีเจ้าที่เจ้าทางอย่างฝังหัว ว่าที่นี่มีเจ้าที่เฮี้ยน คอยเฝ้าป่าบริเวณเสาหินศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าแตะต้อง วันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นห้าคนจากในเมือง เดินทางมาเที่ยวถ่ายคลิปลงโซเชียล อยากลองของ อยากพิสูจน์เรื่องผี เดินผ่านศาลไม้เก่าๆ ที่มีผ้าขาวขาดกระรูกระริ่งพันอยู่ ยายคำปุน คนแก่ที่สุดในหมู่บ้านตะโกนเตือนว่า อย่าไปแย่ไปลบหลู่เด้อหลาน ผีเจ้าที่มันอยู่จริง มันบ่ได้ใจดีนำนะ แต่เขากลับหัวเราะและพูดล้อว่า ถ้าผีมีจริงออกมาให้เห็นเลยสิครับคุณยาย ตั้งแต่วินาทีนั้นทุกอย่างเริ่มต้น คืนแรกศาลเก่ากับกลิ่นศพเน่า ค่ำวันนั้นพวกเขากางเต็นท์อยู่ใกล้ศาลเจ้าที่เพื่อถ่ายคลิป พอเที่ยงคืน ลมเย็นจัดพัดแรง แม้ไม่มีต้นไม้ไหว กลิ่นคาวเลือดกับกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้ง เหมือนมีซากศพถูกฝังอยู่ใต้ดินตื้นๆ เสียงกระซิบเบาๆดังจากศาล ออกไปซะ คนหนึ่งตะโกนกลับว่า เล่นตลกกันเหรอ แล้วเตะขวดน้ำที่วางอยู่ตรงหน้าศาลจนกระเด็น ทันทีที่ขวดกระทบพื้น เสียงเหมือนคนหลายสิบคนกรีดร้องซ้อนกันดังระงม ดินแถวศาลเริ่มสั่นไหวเบาๆ คืนที่สอง คนแรกหายตัวไป รุ่งเช้าพวกเขาหาคำอธิบายไม่ได้ แต่ยังไม่ยอมกลับ คืนนั้นพวกเขาเห็นหญิงชราผมยาว ผิวซีด ดวงตากลวงโบ ยืนมองอยู่หลังศาลแล้วค่อยๆวับหายไป กลางดึกเสียงเรียกชื่อทีละคนดังขึ้นจากป่า เอ ไปกับข้า บี เห็นพ่อเจ้าบ่ บี หนุ่มที่ท้าทายผีในวันแรกลุกออกจากเต็นท์ไป แล้วไม่กลับอีกเลย เช้า พบเพียง รอยเท้าเปลือกเท้าลึกจมไปในดินนำเข้าไปในศาลไม่มีรอยเดินกลับ คืนที่สามเสียงกลองศพและเด็กหัวเราะที่คักรอบเต็นท์เต็นท์เริ่มขยับเหมือนมีคนมานั่งทับ เสียงกระซิบดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า พวกเจ้ามารบกวนที่ของข้า จงอยู่เป็นของข้าตลอดไป เช้าวันสุดท้ายศาลเจ้าที่ที่มีของใหม่ พวกเขาตัดสินใจจะหนี แต่เมื่อเดินผ่านศาลอีกครั้ง พบผ้าขาวผืนใหม่ผูกอยู่ และมีกะโหลกสัตว์วางเรียงเรียบร้อย หนึ่งในนั้นกรีดร้อง เพราะใต้เสาศาลมีกำไลข้อเท้าของบีฝังครึ่งอยู่ในดิน ขณะนั้นเองเสียงแหบต่ำดังจากหลังศาลว่า ของที่เป็นของข้าไม่มีทางกลับออกไป จุดพีคหนีไม่ได้อีกแล้ว ป่าทั้งป่ามืดสนิท ฟ้ามืดจนดาวก็หาย เสียงสวดศพดังในลำคอใครสักคนรอบตัว หญิงชราในคืนแรกปรากฏอีกครั้ง ยืนกลางทางเปล่าสีดำ แล้วพูดว่าบ่ฟังคำเตือน ข้ามาเอาคืน เพื่อนคนที่ถือกล้องสั่นมือถ่ายไว้ทัน ก่อนภาพจะตัดด้วยเสียงกรีดร้อง ผู้รอดเพียงคนเดียว มีแค่หนึ่งคนวิ่งทะลุป่าออกมาถึงหมู่บ้านในสภาพเลือดโชก แขนเต็มรอยเล็บ เขาบอกว่าได้ยินเสียงเพื่อนๆถูกดึงลงดินทีละคน เสียงร้องไห้ขอชีวิตยังดังอยู่ในหัวจนทุกวันนี้ ยายคำปุ่นพูดเพียงว่า ผีเจ้าที่บ่เคยเอาใครคืน ถ้ามันถือว่าเป็นของมันแล้ว หลังจากนั้นศาลเจ้าที่ถูกล้อมด้วยรั้วไม้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ กลางดึกบางคืนยังมีเสียงกลองศพดังแผ่วๆจากในป่า และเสียงคนกระซิบถามผ่านลม ออกไปได้ แต่พวกเราออกบ่ได้ จากเรื่องเล่าหลอน อย่าฟังคนเดียว